ไหน
มันคืออะไร
หอยทากเหรอ
ว้าย
เฮ้ยจะแย่งแกล้งเขาทำไมน้ำพุน
ไหนเห็นไหม
เยื่อย
ว้าย
เอ้ยน่ากลัว
ดูดเลือด เติมพลัง บอกกิน
ลูกมัน ตัวเล็ก
พี่นาวอิ่มยัง
เกิดมามีบุญ
ยัง
มันกัดนะลูก
กิน ไปอยู่
นาว
ก็มูมีมู
อิ่มยังนี่
เขาให้กินอีก
ตอนเช้ากินข้าวเยอะๆ
เรียกจังไดอีก
เอา
นี่
เอ้ย ไหนดูชี้ ไหนให้มามาดู ว้าย
อย่าคิดอะไรเยอะ ในโลก
เอ้ย น่ากลัวไหม
น่ากลัว
น่ากลัวก็เอาไปปล่อยไป สงสารน้องไป
นี่ไง อันนี้ตัวเล็ก
ไหน
กลัว มันจะดูดเลือดน้ำพลกัดทำนี้
อันนี้มันเป็น
สูง
ลูกมัน
เอา
เหรอ
หมูหมู หมูมีแต่หมู ไอ้
อืม
อาบน้ำก่อนนะ ตัวใหญ่ด้วย